สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกคน เจอกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนคงจำได้นะคะเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะคะในช่วงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของบทบาทหน้าที่ของเยาวชนที่มีต่อสังคมและประเทศชาตินะคะเยาวชนหมายถึงอะไร มีความสำคัญอย่างไรมีลักษณะอย่างไรนะคะนักเรียนคงจำได้ ในชั่วโมงนี้นะคะเราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะในเรื่องของการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะ การเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูความหมายของคำว่าสิทธิคืออะไร เสรีภาพคืออะไรนะคะ สิทธิก็หมายถึงประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้แก่บุคคลนะคะในการที่จะกระทำการใดๆหรือได้มาซึ่งสิ่งใดๆก็แล้วแต่นะคะโดยชอบด้วยกฎหมาย มีอะไรบ้างเช่นสิทธิในทรัพย์สิน สิทธิในการได้รับการศึกษา สิทธิในการเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ สิทธิลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง นั่นคือสิทธินะคะที่เราจะต้องรักษาสิทธิตรงนั้นนะคะ ถ้าเราพูดถึงเสรีภาพล่ะ เสรีภาพคืออะไรเสรีภาพก็คือความมีอิสระในการที่จะกระทำการใดๆก็แล้วแต่โดยไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น ตลอดจนความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีงามมีอะไรบ้างนะคะเช่นเสรีภาพในการประกอบอาชีพอย่างสุจริต เสรีภาพในการนับถือศาสนาเหมือนอย่างประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าเป็นคนไทยจะต้องนับถือศาสนาพุทธเท่านั้น ประเทศไทยของเราเปิดโอกาสให้เรานับถือศาสนาใดก็ได้นะคะหรือมีเปิดโอกาสให้ศาสนาอื่นๆเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้เพราะเรามีความเชื่อมั่นว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะสอนให้เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธนะคะจากกรณีในบ้านเมืองเรายุคปัจจุบันเนี่ยเราก็ต้องใช้ในการวิจารณญาณดูว่าเหตุการณ์ที่เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นนะคะเป็นตัวอย่างที่ดีไหมเขาอาจจะมีเหตุและผลอะไรหรือเปล่าอันนี้นะคะที่สำคัญคือต้องชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะคะนั่นคือเสรีภาพท้ายสุดก็คือต้องอยู่ใต้กฎหมายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ สิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวไทย นะคะกฎหมายสูงสุดของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญนะคะเป็นกฎหมายที่เราใช้ในการปกครองประเทศนะคะ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะอย่างที่เราทราบแล้วว่ามันเป็นกฎหมายสูงสุดที่ใช้ในการปกครองประเทศมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยคือ การรับรองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ หมายถึงว่าห้าม การปฏิบัติต่อมนุษย์ด้วยกันเยี่ยงสัตว์หรือเยี่ยงทาส 2. สิทธิในการเท่าเทียมกัน นะคะสิทธิในการเท่าเทียมกันทุกคนเนี่ยนะคะเกิดมาเนี่ยย่อมจะมีความเท่าเทียมกันตามกฎหมาย นะคะห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม นะคะอันนี้เป็นกฎของรัฐธรรมนูญนะคะต่อไปอันดับที่3ก็คือ สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล ทุกคนเกิดมาย่อมที่จะมีสิทธิและเสรีภาพในการดำเนินชีวิต และร่างกาย การทรมาน การทารุณกรรมการลงโทษ ด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมจะกระทำไม่ได้ นะคะเราจะถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ ในสิทธิเสรีภาพของบุคคลเนี่ยมีอะไรบ้างเรามาดูกันสิทธิเสรีภาพของบุคคลนะคะ อันดับแรกเลยนะคะอันดับแรกเลยก็คือ เสรีภาพในเคหสถาน อันเป็นที่อยู่อาศัยเพราะเราจะถือว่าเป็นสถานที่ที่ประชาชนชาวไทยเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเดินทางไปไหนมาไหน ได้ทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะได้อย่างเสรี ส่วนตัวนะคะผู้ใดผู้หนึ่งจะมาละเมิดเข้าไปยังอาคารบ้านเรือนของคนอื่นไม่ได้ไม่ใช่โอ๊ยฉันมีสิทธิเสรีภาพฉันไปเดินเข้าบ้านโน้นบ้านนี้ไม่ได้นะคะถือเป็นการผิดกฎหมายต้องได้รับอนุญาตจึงจะเข้าไปได้ นะคะ เสรีภาพที่สองก็คือเสรีภาพในการเดินทางและเลือกถิ่นที่อยู่ แต่ก็จะต้องไม่ครอบครองในที่สาธารณะนักเรียนอาจจะเคยเห็นมีคนที่ไปบุกรุกป่าเป็นที่ไม่ใช่เขตของคนอื่นไป กั้นเขตกั้นแดนมายึดเป็นที่ของตนเองมันก็จะมีการฟ้องร้องด้วยกฎหมายต่างๆนะคะประชาชนคนไทยสามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้ นะคะ นอกจากว่ามีวิกฤตหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็จะมีขั้นมีตอนมีกฎมีระเบียบออกมาเฉพาะการในช่วงนั้นๆเท่านั้นเอง นะคะอย่างบ้านเรือนเคหสถานเนี่ยมันถือว่าเป็นที่ส่วนตัวนะคะของผู้ที่เป็นเจ้าของเขาจะห้ามผู้ใดเข้าไปโดยพลการ นะคะจะมีความผิดฐานบุกรุกเลยนะคะเราจะไปบุกรุกบ้านใครไม่ได้นะคะ สิทธิของบุคคล นะคะสิทธิของบุคคล ในครอบครัวเกียรติยศ ในแต่ละครอบครัวทุกคน มีศักดิ์ศรีมีเกียรติมีชื่อเสียงมีความเป็นอยู่ส่วนตัว รัฐธรรมนูญนะคะได้ให้ความคุ้มครองเอาไว้ นะคะ ชื่อเสียงวงตระกูลทำดีเคยเห็นไหมบางคนทำผิดไม่ใช้นามสกุลเขาอยู่ๆเป็นไงคะ ถอดถอนถือว่าทำตัวไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นพวกมียศถาบรรดาศักดิ์เวลาที่มีในวงศาคณาญาติหรือมีใครที่ทำผิดทางด้านกฎหมายเนี่ยเขาจะ แอนตี้มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง มันก็จะไม่เป็นที่ยอมรับนะคะแต่ถ้าเราทำตัวดีทำตัวเหมาะสมเป็นที่ยอมรับ เป็นสิ่งที่ดีเชิดชู ชูหน้าชูตากับวงตระกูลนะคะทำชื่อเสียงให้กับวงตระกูลเขาก็จะยอมรับตรงนั้นนะคะต่อไป เสรีภาพในการสื่อสารเป็นยังไงคะเสรีภาพในการสื่อสาร ประชาชนชาวไทยเราเนี่ยนะคะจะมีเสรีภาพในการสื่อสารถึงกัน นะคะ รัฐธรรมนูญนั้นห้ามการตรวจ การกักเปิดเผยหรือแอบลักลอบดักฟัง อ่านเพื่อรับรู้สิ่งสื่อสาร ที่บุคคลต่างๆบางอย่างมันเป็นของส่วนตัวใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะไปก้าวก่ายได้นะคะบางทีเขาก็มีความที่จะต้องปกปิดนะคะอะไรที่เขาเปิดเผยได้บางคนทำผิดบางทีมีการกักตัวหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะคะจะไปแอบดักฟัง ถือเป็นการผิดกฎหมายทั้งนั้นเลยด้านการสื่อสารเห็นไหมคะอย่างในยุคปัจจุบันดิจิตอลเนี่ยโอ้โหยิ่งเป็นยังไงคะโซเชียลนะคะไปได้เร็วมากเพราะฉะนั้นการใช้โซเชียลในสมัยนี้เราต้องระวังให้มากๆนะคะเดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องเราเกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องระวัง นะคะ ต่อไป เสรีภาพในทาง นับถือศาสนานะคะประชาชนทุกคนมีเสรีภาพอย่างสมบูรณ์เลยในการที่จะเลือกนับถือศาสนาอะไรก็ได้ นิกายอะไรก็ได้ของศาสนาไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยหรืออาจจะเป็นลัทธินิยมในศาสนาตามที่ตนเองศรัทธา นะคะเราจะไม่ไปก้าวก่ายเราจะเป็นการให้เกียรตินะคะในศาสนานั้นๆนะคะเพราะ มันเป็นเรื่องที่ เป็น เหมือนกับชุมชนมีระเบียบมีวัฒนธรรมนะคะศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูทุกศาสนาเราจะไม่ไปก้าวก่ายกันเป็นการให้เกียรติเพราะอย่างที่ไม่เคยกล่าวไปแล้วว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนั่นเองนะคะนั่นคือสิทธิเสรีภาพนะคะของประชาชนชาวไทยนั่นเอง ต่อไปนะคะเป็นสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเป็นยังไงคะ ก็หมายถึงว่าบุคคลจะ ไม่ต้องรับโทษอาญา เว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำนั้นบัญญัติไว้นะคะเป็นความผิดและเป็นกำหนดโทษไว้นะคะและโทษที่ก็จะลงไปแก่บุคคลนั้นๆนะคะโทษนั้นจะหนัก กว่าโทษที่กำหนดไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดไม่ได้ นะคะอันนั้นคือเป็นเรื่องของศาลในกระทรวงในกระบวนการของยุติธรรมนั่นเองนะคะต่อไป สิทธิในทรัพย์สินและการสืบมรดก นักเรียนคะทรัพย์สินเนี่ยของแต่ละบุคคลที่หามาได้อย่างยากลำบากบางทีรุ่น ปู่ย่าตาทวดรุ่นพ่อแม่เรานะคะก็จะหาทรัพย์สินมาได้เป็นพวกอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือ อสังหาริมทรัพย์ย่อมจะเกิด เป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ที่เป็นเจ้าของ ผู้ใดจะมาบังคับแย่งชิงหรือทำลายให้เสียหายไม่ได้ นะคะเราก็จะเคยเห็นนะคะการมีการฟ้องร้องเรื่องสิทธิที่ดิน นะคะอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นทรัพย์สินเป็นมรดกตกทอดนะคะคนอื่นจะไม่มาไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งได้เลยตรงนี้นะคะ ต่อไป สิทธิในการ ข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนนะคะสิทธิในการแจ้งข่าวสารข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนเป็นยังไง บุคคลและชุมชนเนี่ยนะคะย่อมที่จะมีสิทธิที่จะได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะนะคะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้เท่านั้น นะนั่นคือสิทธิในข้อมูลข่าวสารและการร้องเรียนนักเรียนจะคงเห็นในปัจจุบันเห็นไหมคะมีบางคนไปปลอมแปลงในโลกของโซเชียลเนี่ยนะคะเขาเขียนมาอย่างหนึ่งก็ไปแปลงข่าวสารเขาก็เราก็ถือว่าเป็นการผิดกฎหมาย นะคะเราเป็นคนนอกเราจะไปทำอะไรก้าวก่ายตรงนั้นไม่ได้เลยนะคะเขาสามารถที่จะฟ้องร้องได้อย่างที่มิตรบอกว่าการที่เล่นโซเชียลนั้นเราจึงต้องระวังเหมือนกันนะคะ ต่อไป สิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครอง บุคคลย่อมมีสิทธิรวมกันจัดตั้งองค์กรของผู้บริโภคเพื่อคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภคอย่างที่เรามีอะไรคะอย.นะคะไม่ใช่ใครจะผลิตอะไรมาขายก็ได้บางอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายบางอย่างไม่ถูกต้องนะคะไม่มีอย.กำหนดไม่มีการรับรอง นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเวลาเหมือนกับเราซื้อสินค้าหรืออะไรเนี่ยนะคะถ้าเป็นสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ถ้ามันไม่มีอย.เราสามารถที่จะฟ้องร้องได้เลยนะเพราะฉะนั้นมันจะมีหน่วยงานมีองค์กรในการดูแล นะคะรักษาผลประโยชน์ของผู้บริโภคตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสิทธิในการรับบริการสาธารณสุขของรัฐ บุคคลผู้ยากไร้ งั้นเลยเข้าใจคำว่าบุคคลผู้ยากไร้ ย่อมมีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย รวมไปถึงบุคคลซึ่งมีอายุเกิน60ปีและไม่มีรายได้เพียงพอแก่การยังชีพ และบุคคลผู้ยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติ นักเรียนลองนึกถึงตอนนี้ ปัญหา วิกฤตโควิด ทางด้านสาธารณสุข นะคะมีคนสักกี่คนขนาดคนเราธรรมดา นะคะมีความรู้ต่างๆบางทีในการที่เราจะไป ใช้บริการของสาธารณสุขเนี่ยนะคะเราเข้าไปรักษาเราได้รับการบริการจากหน่วยงานได้ทั่วถึงไหมซึ่งเขาก็มีความพยายามอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิทธิในการรับบริการสาธารณสุขเนี่ยโดยเฉพาะตามชุมชนต่างๆนี้ต้องทั่วถึงนะคะก็จะมีโรงพยาบาลมีหน่วยงานต่างๆนะคะดูแลประชาชน ต่อไป นะคะ สิทธิ ที่เกี่ยวกับชุมชนวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม บุคคลในชุมชน นั้นย่อมที่จะมีสิทธิ์ในการอนุรักษ์ฟื้นฟู หรือส่งเสริมภูมิปัญญา ศิลปะก็ดีวัฒนธรรมก็ได้ขนบธรรมเนียมก็ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีอันดีงามของแต่ละท้องถิ่นของแต่ละภาค นะคะของชาตินะคะซึ่งเรามีเหนือกลางอีสานใต้แต่ละภาคเนี่ยนะคะย่อมจะมีวัฒนธรรมมีศิลปะมีภูมิปัญญาชาวบ้านอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะคะบุคคลและชุมชนนั้นย่อมที่จะมีสิทธิ์ในการอนุรักษ์ฟื้นฟูนะเพื่อที่จะเป็นไงคะให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็นวัฒนธรรมที่ดีงาม ของชุมชนนั้นๆนั่นเอง ต่อไป เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการพูด คุณจะพูดคุณจะเขียนคุณจะโฆษณาจะสื่อความหมายด้วยวิธีการก็แล้วแต่ รวมถึงเสรีภาพทางด้านวิชาการเรามีสิทธิ์แต่ ก็จะต้องถูกต้องด้วยกฎหมายไม่ไปโฆษณาเกินความจำเป็นโฆษณาชวนเชื่ออุ้ยไอ้นู่นดีไอ้นี่ดีโอ้ย น่าสนใจไปหมดนะคะขี้โม้ไปว่าของตัวเองสินค้าดีแบบนู้นแบบนี้พอสินค้าส่งมาเป็นไงคะ เป็นอีกอย่างเป็นอีกคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นในการสื่อสารเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยเหมือนกับเวลาที่วิสอนนักเรียนเนี่ย เหมือนกับนักเรียนพูดกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก็คือ <coughs> โทษนะคะ คือการสื่อสาร ไม่เข้าใจ การสื่อสารไม่รู้เรื่อง นะคะบางคน เขียนหนังสือสะกดไม่ถูกเราจะไปสื่อสารยังไงคะอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เราฟังเข้าใจแต่เราเขียนสื่อสารบางทีการพูดเรายังพูด มันพูดการที่จะพูดให้คนเข้าใจเนี่ยนะคะบางทีมันก็ยาก นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็แล้วแต่นะคะที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพูดอ่านเขียนพิมพ์หรือการโฆษณาต่างๆการสื่อความหมายต่างๆมันมีเสรีภาพนะดังด้านวิชาการอะไรที่เป็นประโยชน์ที่ดีเราก็ เขียนไป นะคะมันก็เวลาที่มีคนส่งข่าวในไลน์ใช่ไหมคะในการสื่อสาร เราก่อนที่เราจะแชร์ต่อส่งต่อเราก็ต้องมีการหยุดสักนิดนึงคิดว่าเอ๊ะไลน์ที่เขาส่งมาเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันถูกต้องไหม นะคะหรือมันเป็น ข่าว โกหกมานะคะเราก็ต้องกรองก่อนที่จะรีบส่งต่อ นะคะอันนี้ก็คือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะเสรีภาพในการเสนอข่าวสาร นะคะ บุคคลที่ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนนะคะย่อมที่จะมีเสรีภาพนะคะในการเสนอข่าวไม่ว่าจะเป็นข่าวทางทีวีข่าวทางหนังสือพิมพ์นะคะหรือการแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพนะคะไม่ใช่เสนอข่าวเอามันเสนอข่าวต้อง เป็นคนที่มีเหตุมีผลเสนอข่าวที่เป็นจริงนะคะไม่ใช่ข่าวเฟกนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะในการเสนอข่าวคุณจะมีเสรีภาพคุณก็ต้องมีกรอบนะคะในการเสนอข่าวเช่นกันนะคะต่อไป เสรีภาพในการประกอบอาชีพ คนไทยเราเนี่ย นะคะล้วนมีเสรีภาพในการประกอบอาชีพถ้าให้เรานั่งไล่อาชีพ นะคะว่าใน ประเทศไทยเราในโลกนี้เนี่ยมันมีอาชีพอะไรบ้างโอ้เยอะแยะมากมายไปหมดเลย นะคะ เรามีความรู้ความสามารถอะไรนะคะเราก็เลือกเอาในสิ่งที่เราถนัดเหมือนกับบางคนโอ้เรียนจบนะคะจบป.โทจบป.เอกมาปรากฏว่าเป็นไงคะ เรียนจบมาปั๊บอาจจะไม่ได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองเรียนจบมาก็ได้เพิ่งจะมาค้นพบว่าตัวเองนั้นมีความสามารถที่จะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้ในการที่จะทำให้มีรายได้นะคะเป็นธุรกิจของตัวเองเลยเรื่องต่างนะคะทำงานไม่ตรงสายงานเรื่องต่างๆนะคะบางคนเรียนจบเยอะแยะมาค้าขาย เห็นไหมคะบางคนนะคะประกอบอาชีพ จะเป็นตั้งแต่ ขายของข้างทางจนไปถึงขายของในห้างเราก็ไม่ต้องดูถูกกัน อาชีพทุกอาชีพมีเกียรตินักเรียนจำไว้นะคะ อาชีพทุกอาชีพมีเกียรติ แต่ขอให้เราประกอบอาชีพที่สุจริตเท่านั้นเองนะคะ มีความซื่อสัตย์นะคะ ต่อลูกค้านะคะ นั่นคือสิ่งที่สุดยอดละนะคะ ต่อไป เสรีภาพในการจัดตั้งกลุ่มผลประโยชน์นะคะ คนไทยเนี่ยต่างมีเสรีภาพในการที่จะรวมตัวกันจัดตั้งสมาคมเยอะแยะเลยใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นสมาคมสหกรณ์สหภาพ สมาคมองค์กร สมาคมชุมชน สมาคมตามหมู่ตามคณะเยอะแยะไปหมดในแต่ละหน่วยงานก็จะมีสมาคมมากมายเหมือนโรงเรียนเราก็จะมีสมาคมผู้ปกครองมีสมาคมโรงเรียนอื่นก็จะมีสมาคมศิษย์เก่ามีสมาคม หน่วยงานอสมเรื่องต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีเสรีภาพในการจัดตั้งกลุ่มนะคะเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะแต่ทุกอย่างก็ต้องมีการจัดตั้งหน่วยงานนั้นขึ้นมาให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ข้อต่อไป เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ นักเรียนคะ ประชาชนรู้อยู่แล้วว่าฉันมีเสรีภาพฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธนะคะในสังคมปัจจุบันอะไรดีนะคะเราก็เอาอย่างอะไรไม่ดีเราก็อย่าไปเอาอย่างทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนอย่าให้ผู้ปกครองเดือดร้อนเราต้องอยู่เป็น นะคะอยู่ให้เป็นนะคะโดยใช้เหตุและผลนะคะการที่จะไปชุมนุมทุกคนมีเหตุมีผลไม่มีผิดไม่มีถูกแต่อะไรที่มันควรจะเหมาะสม ในช่วงไหนขณะไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราต้องคิดนะคะมัน มองกันได้หลายรูปแบบนะคะเราก็ไม่ว่ากันทุกคนก็ใช้สิทธิของตนเองอย่างเต็มที่ นะคะต่อไป ข้อสุดท้าย เสรีภาพในการจัดตั้งพรรคการเมืองนะคะบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการรวมตัวกันจัดตั้งพรรคการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยอันมี พระมหากษัตริย์เป็นประมุข นักเรียนคะ สมัยแต่ก่อนนักการเมืองเนี่ยกลุ่มนักการเมืองมีไม่กี่พรรคแต่มาในปัจจุบันเนี่ยจะมีมากพรรคนะคะพรรคใหญ่พรรคกลางพรรคเล็กคือทุกคนเขามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะเข้าไปพัฒนาเขาก็รวมกลุ่มกันแล้วก็ตั้งชื่อพรรคการเมืองนะคะจะ ตั้งพรรคอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณมาสมัครหรือมาทำงาน รับใช้ประชาชนด้วยความมุ่งมั่นด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับรองประเทศชาติบ้านเมืองอย่างบ้านเมืองเนี่ยรุ่งเรือง เจริญแน่นอน นะคะพรรคทุกพรรค เขาก็จะมีเป้าหมายในการทำงานนะคะทุกอย่างนะคะเราก็ดูนะคะให้เหตุให้ผล นะคะเราจะไม่ไป ก้าวก่ายนะคะบางทีเราเป็นเด็กอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ลึกไม่รู้ซึ้งนะคะบางทีได้ยินเขาพูดมาเราก็ว่าไปบางทีเราฟังหูไว้หูแล้วเราก็มาวิเคราะห์ นะคะว่าอะไรถูกอะไรผิดนะคะอันนี้เราต้องใช้วิจารณญาณในการดู ในการฟัง นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเมือง นะคะ เรื่องที่ มิสได้อธิบายนะคะก็เป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวไทยนะคะนักเรียนก็คงจะพอทำความเข้าใจได้นะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ